เจอพี่ชายของพระบิดาคนนี้บอกเลยว่าอย่าไปเชื่อน้องเนี่ยไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลยที่เชื่อกันน่ะงมงายทั้ง
ฮะ อ้าว
เอาแล้วน้องชายที่บอกว่าเห็นมาตั้งแต่แรกที่เขาบรรลุธรรมอ่ะ
นั้น
เสียงแตก
คนละคนกัน
โอ้โห
อื ม
เนี่ยแต่พี่เนี่ยไม่เชื่อแน่นอนครับนี่เป็นบรรยากาศเลยที่บ้านของพระบิดาอยู่หมู่ 1ตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือขอนแก่นฮะไปเจอกับคุณบุญตันหนันลาอายุ77ปีแล้วนี่คนนี้เป็นพี่ชายคนโตนะก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าความจริงเนี่ยถ้าจะนับรวมพี่น้องทั้งหมดเขามีกัน5คนฮะแล้วพระบิดาหรือว่านายทวีเนี่ยเป็นน้องชายคนที่3พอรู้จากข่าวแล้วว่าน้องชายถูกจับถามพี่บุญตันว่าไงพี่บอกเฉยๆอ่ะเพราะว่าน้องเนี่ยแยกตัวไปใช้ชีวิตตัดขาดกับครอบครัวไปนานแล้วโดยตอนเด็กๆเนี่ยก็จริงนะที่เขาเคยบวชเป็นเณรพอสึกมาตัวพี่ชายก็เคยพาทวีซึ่งปัจจุบันเป็นพระบิดาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไปหางานทำในกรุงเทพเป็นคนขับรถส่งถ่านทำอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งทำไม่ไหวฮะหนีงานแล้วก็ขาดการติดต่อกับญาติพี่น้องทุกคนจนกระทั่งมาเจออีกทีหนึ่งคือไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดในอำเภอเทพสถิตที่ชัยภูมิหลังจากนั้นย้ายไปอยู่ที่อำเภอภูเขียวเดินธุดงค์ไปเรื่อยจนไปสร้างสำนักเป็นลัทธิอยู่ที่อำเภอคอนสารในที่สุดฮะแล้วตอนนั้นน่ะคุณผู้ชมปี 2554 พระบิดาเนี่ยเขากลับไปรับแม่ที่บันเกิดที่ขอนแก่นนะเอาไปบวชชีอยู่ด้วยไปไปมามาบ้านระหว่างคอนสารกับขอนแก่นเนี่ยจนในที่สุดสึกจากการเป็นพระมาเป็นฤาษีครับแล้วแม่ก็เสียชีวิตลงพอแม่เสียชีวิตลงเนี่ยพี่น้องฮะกับญาติที่เหลืออยู่เดินทางไปที่สำนักที่ลัทธิของเขาเลยจะไปเอาศพแม่กลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ขอนแก่นแต่พระบิดาซึ่งที่บ้านเขาเรียกทวีนะฮะไม่ยอมให้เอาศพแม่กลับบ้านบอกเดี๋ยวจัดการศพเองตอนนี้เขากลายเป็นผู้วิเศษแล้วไม่มีพี่ไม่มีน้อง
อืม
คุณตัดพี่ตัดน้องไปหมดเลยในฐานะที่เป็นพี่ชายแท้ๆคุณพี่บุญตันท่านนี้ยืนยันว่า นายทวีน้องชายไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์หรือเป็นผู้วิเศษคนเชื่องมงายไปเองทั้งนั้นแล้วก็อยากจะบอกชาวบ้านที่ยังงมงายอยู่ด้วยว่าไอ้สิ่งที่กินเข้าไปน่ะมีแต่ของสกปรกทั้งนั้นอย่าไปเชื่อครับ